สวัสดีครับผมสวัสดีคุณผู้ชม วันนี้มากับโปรเจกต์ใหม่ครับ โปรเจกต์ Enduro Vintage นะครับ วิบากคลาสสิกนั่นเอง ก็ตอนแรกจะเล่นพวกตระกูล DT หรือไม่ก็ TS ในอะไรพวกนี้นะครับ แต่รู้สึกว่ามันน่าจะไม่ค่อย work เท่าไหร่ มันเป็นเครื่องยนต์ 2 จังหวะด้วยนะครับ และส่วนตัวเนี่ยก็วิ่งทางไกลด้วยนะครับ เครื่อง 2 จังหวะ ลากยาวๆนี่ไม่น่าจะโอเค จริงๆ 2 จังหวะก็ขี่ทางไกลได้ครับ แต่ส่วนตัวไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่นะครับ 4 จังหวะน่าจะ work กว่า แล้วก็เรื่องอัตราการบริโภคน้ำมันเนี่ย น่าจะดีกว่านิดนิดนึง <laughs> โอเค วันนี้ไม่ได้มารีวิวนะครับ ก็จะมาถ่ายให้ดูว่าก่อนที่ผมจะทำการเปลี่ยนแปลงรถคันนี้ให้มันเป็นทรงวิบากนะครับ ว่าจะออกมาเป็นยังไง ก็ช่วงนี้ห่างห่างหายไปหน่อยนะครับ ช่วงนี้ยุ่งๆ ไม่ค่อยได้อัพคลิปเลย ก็จะพยายามถ่ายให้คุณผู้ชมดูบ่อยๆนะครับ ก็เลือกรถคันนี้มาทำใช่ไหมครับ ก็คงจะด้วยเรื่องราคาที่ค่าตัวเขาถูกนะครับ มือสอง 20,000 20,000ต้นๆ 22,000 23,000 24,000อยู่ใน rate ราคาเนี้ยนะครับ ก็เราก็เอามาแต่งนิดๆหน่อยๆ เพราะว่าอย่างพวกอะไหล่เดิมเนี่ย ก็ยังสามารถใช้ได้อยู่ โช้คหน้าโช้คหลังเนี่ย เอาไป modify ใหม่ก็สามารถเอาไปลุยได้นะครับ ส่วนวงล้อหน้าวงล้อหลังเนี่ยก็คงต้องเปลี่ยนก็ต้องเปลี่ยนแน่นอนครับ เพราะว่าของเดิมเนี่ยมันเป็นล้อเหล็ก ล้อหลังขนาด 3.0 ล้อหน้า 2.15 คุณผู้ชมหนักมาก แล้วก็ยางใหญ่เวอร์ เครื่องยนต์เนี่ย ผมว่ามันก็โอเคนะครับ เอาไปลอง test มาแล้ว ก็ตามรีวิวนะครับ หลายๆท่านผู้ชมอาจจะดูรีวิวรถรุ่นนี้ เกียร์ก็แข็ง ก็ไม่ใช่ปัญหาครับ ก็ขี่ได้ <laughs> เรื่องอันนี้มันยังเป็นคาบูเดิมอยู่นะครับ เครื่องยนต์เดิมๆเลย ก็ลองวิ่งทางไกลมาแล้วก็ work ก็ work นะครับ ใช้งานได้ ไม่ได้ขี้เหร่นะ แต่ติอย่างหนึ่งครับรถแบรนด์นี้พวกน็อตสกรูต่างๆเนี่ยหัวเนี่ยพวกเนี้ยไม่ค่อยทนเท่าไหร่ครับ ก็คือขันทีสองทีเนี่ยรู้สึกว่าเริ่มไปแล้วครับ หรือผมมือหนัก <laughs> โอเค ก็ทรงเนี่ยก็จะประมาณนี้ครับ ก่อนที่จะทำรถเดิมๆนะครับ ยังไงก็ มีอะไรหรือเปล่า ไม่น่ามี ก็เนี่ยไม่มีอะไรมากครับ คลิปประมาณนี้ ยังไงก็ฝากติดตามรถคันนี้ด้วยครับ เดี๋ยวถ้าเสร็จแล้วแล้วก็จะเอามารีวิวให้คุณผู้ชมได้ดูนะครับ เป็นแนวทาง เผื่อมีคุณผู้ชมสนใจอยากทำบ้าง เพราะว่ารถDT 125 DT 100 TS พวกเนี้ย ถ้าสภาพแบบ กิ๊บๆเลยเนี่ย ผมว่าราคาไม่ต่ำกว่า 4-5 หมื่นอ่ะ ซึ่งราคามันก็เอาเรื่องเหมือนกัน นะครับ แต่พูดถึงเรื่องความสวยเนี่ยไม่เถียงครับ สวยจริงรถตระกูลนั้น เป็นวิบาก โอเค คลิปนี้ขอลาคุณผู้ชมไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ